สวัสดีค่ะ ใหม่ดาวิกาเปิดลุคใหม่ผมสั้นสวยน่ารักมาก ฮอตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาว ใหม่ดาวิกา เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่า ใหม่นั้นมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานละคร งานพรีเซนเตอร์ ไหนจะบินลัดฟ้าไปร่วมงานที่ต่างประเทศอีก นอกจากนี้ใหม่ยังเป็นนางเอกสาวสวยที่เป๊ะตลอดเวลาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะลุคไหนก็สวยสับตลอด ไม่ว่าจะใส่ชุดแบบไหนใหม่ก็สวยปังทุกลุค บางชุดที่ใส่บอกว่าถ้าไม่ใช่ใหม่ไม่รอดแน่ ยิ่งเวลาที่ต้องออกงานด้วยแล้วบอกเลยว่า เป๊ะปังตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย แล้วล่าสุดใหม่ก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังเปิดลุคล่าสุดของตัวเอง โดยใหม่นั้นตัดผมสั้นถึงติ่งหูเลยทีเดียว ถือว่าสั้นที่สุดเท่าที่เคยตัดมาเลยก็ว่าได้ แต่ละช็อตทั้งสวยทั้งเท่เลยค่ะ อีกทั้งยังเห็น เอวเอสของใหม่ บางเฉียบยิ่งกว่ากระดาษอีก ยอมใจเลยค่ะ จะผมสั้นหรือผมยาว ใหม่ก็เอาอยู่ทุกลุค ไม่เคยทำให้แฟนคลับต้องผิดหวังเลย สมแล้วที่เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ เพราะว่าไม่ว่าจะลุคไหนสไตล์ไหนใหม่ก็รอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ